สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่เคารพฮักแพงสุผู้สุคนค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามคลิปวิดีโอกับสาวน้ำยืนนะคะ ทั้งช่อง YouTube และก็ทาง Facebook Fanpage เพจดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนค่ะ ผู้ใดมาพ้อกันแล้วพี่น้องคะได้พ้อกันแล้วฝากแชร์คลิปวิดีโอนี้นำนะคะ เบิ่งคลิปใดแชร์คลิปนั้นคือว่าเนาะเบิ่งยามใดแชร์ยามนั้นเป็นแฮงใจนะคะ พี่น้องคะขอบคุณได้หลายค่ะ คลิปนี้ขออนุญาตมาร่วมแสดงความยินดี กับอดีตนักร้องค่ายสังกัดอาสยามนะคะ พี่เจี๊ยบกนกพร พี่เจี๊ยบกนกพรนี่ถือว่าเป็นรุ่นพี่ของสาวน้ำยืน สมัยเรียนอยู่น้ำยืนวิทยาอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พี่เจี๊ยบกนกพรพี่น้องเป็นอาอดีตนักร้องในสังกัดของอาสยาม ผลงานเพลงสร้างชื่อเสียงก็จะเป็นขอบคุณหมอชิต แล้วก็อีกหลายๆเพลงอยู่ค่ะพี่น้องคะซึ่ง อ่าดีใจเนาะเพิ่นถูกรางวัลที่หนึ่งพี่น้องคะเพิ่นถูกรางวัลที่หนึ่งใบหนึ่งนะคะใบหนึ่งหกล้านบาทประจำงวดอ่าประจำวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้องเอ๋ยสงสัยเพิ่นว่าเพิ่นจะเอามาส่งสาวน้ำยืนนี่ละอันทางเทวดาก็ได้เนาะเพิ่นล่วงไปพูนล่วงไปอำเภอน้ำยืนพู้นค่ะพี่น้องก็เลยได้ส่งให้พี่เจี๊ยบซ้ำนะคะ <laughs> อันนี้เว้าเล่นพี่น้องเว้าเล่นกะขอแสดงความยินดีกับพี่เจี๊ยบกนกพรอีกเทื่อนึงแล้วกันเด้อเอื้อยเด้อดีใจนำได้หลายค่ะ ที่ ผ่าน ผ่านอุปสรรคต่างๆนานาเนาะเอื้อยเนาะอ่าผ่านทุกข์ผ่านโศกแล้วล่ะปัตตานีถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งโอ้ยพี่น้องค่ะ มันบ่ถือกันง่ายๆเด้ค่ะพี่น้อง สาวน้ำยืนกะอธิษฐานขอมาสองใบสองใบสิบสองล้านมานี่ขอมาหลายปีแล้วเด้ <laughs> แล้วก็ตั้งแต่มาพ้ออีหลาอุ๋งอิ๋งนี่ก็ขออธิษฐานตลอดนะคะก็ยังบ่ถูกเนาะพี่น้องบ่แม่นถูกกันง่ายๆเด้ก็ดีใจกับเอื้อยเจี๊ยบนะคะแล้วถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนาะซึ่งก่อนหน้านี้พี่น้องค่ะ คือเพิ่นก็เป็นศิลปินแม่นบ่คะพี่น้อง เป็นศิลปินรับการรับงานอยู่นี่ล่ะนะคะ หลังๆมาก็จะเห็นว่าเอื้อยเพิ่นอ่าเงียบๆไปในส่วนการรับงานก็ด้วยว่าเอื้อยเพิ่นบ่สำบายค่ะพี่น้อง เอื้อยเพิ่นบ่สำบาย เอื้อยเพิ่นป่วยเป็นมะเร็งอ่ามะเร็งเต้านมระยะที่สามนะคะพี่น้องค่ะ เพิ่นก็ต้องมาดูแลอ่ามาดูแลเจ้าของเนาะดูแลทางครอบครัวนะคะอ่าก็ถือว่าเอื้อยเพิ่นนี่เป็นเสาหลักเด้พี่น้อง เป็นเสาหลักของครอบครัวค่ะก็ผ่านทุกข์ผ่านยากเนาะบางช่วงชีวิต อ่า มีความลำบากแล้วก็ยังบ่สำบายนำจั่งซี้นะคะพี่น้อง เอื้อยเพิ่นก็สู้ค่ะ สู้มาโดยตลอด สู้มาหลายคือกันนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ให้กันคือว่านะคะ เอื้อยเพิ่นก็จะถ่ายคลิปถ่าย อ่า คือชีวิตส่วนตัวเพิ่นน่ะเนาะ เพิ่นก็จะถ่ายให้เบิ่งอยู่เรื่อยๆ ทั้ง TikTok แหน่ ทั้ง อ่า ทั้ง Facebook เฮาก็จะได้เห็นเอื้อยความเคลื่อนไหวของเพิ่นนะคะ เพิ่นก็จะขายออนไลน์ไปนำ คือตอนที่ อ่า เพิ่นรู้ว่าเพิ่นเป็นมะเร็งนี่เนาะ ก็เป็นข่าวช่วงนั้น ก็เป็นข่าว เพิ่นก็คือไห้ไปนำเว้าไปนำเว้าจั่งซี้ซะพี่น้องค่ะ คือเอื้อยเพิ่นก็ ก็ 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 ก็เป็นข่าวขึ้นมาตอนนั้นว่าเพิ่นป่วย แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เอื้อยเลาเว้าออกมาก็คือ เอื้อยเลาบ่ขอรับบริจาคจากผู้ใด ถึงแม้ว่าเราจะ เราจะบ่สำบาย อ่า เราจะบ่สำบาย คือเราจะขายของออนไลน์ เออ เราจะขายหาโน่นหานี่มาขายออนไลน์จั่งซี้นะคะ ก็จนว่า อ่า เพิ่นว่าถ้าแม่นผู้ใดอยากซอยเพิ่น อ่า อยากซอยเอื้อยเพิ่นน่ะ ก็ให้ซื้อของ ซื้อของออนไลน์นำเพิ่น เพิ่นก็จะจัดส่งให้ แต่ว่าถ้าเกิดเพิ่นส่งช้าแหน่ ส่ง ส่งบ่ทันใจหรืออิหยังจั่งซี้ ตอบแชตตอบหยังลูกค้าช้าแหน่จั่งซี้ เพิ่นก็จะ เพิ่นก็เฮ็ดคลิปออกมาแบบมาขอโทษขออภัยจั่งซี้นะคะพี่น้อง เพราะว่าลางเทื่อเอื้อยเพิ่นไปให้ ไปให้คีโมเนาะ เอื้อยเพิ่นก็จะเมื่อยค่ะ ก็จะเมื่อย ลางเทื่อก็อาจจะตอบแชตช้าแหน่ ลางเทื่อก็จะส่งของช้าแหน่อิหยังจั่งซี้น่ะนะพี่น้องค่ะ คือเพิ่น เพิ่นอดทนสู้กับความลำบากนะคะพี่น้อง จนว่า โอ้ย มื้อวานนี่มาได้ยินข่าว เลาขับรถน่ะเนาะพี่น้องเนาะ ขับรถกลับบ้านมา แล้วบ่แม่นเพิ่นว่าเพิ่นสิไปขึ้นเงินรางวัลสามโตบ่พี่น้องหรือจั่งใดนี่ล่ะ บัดตานี้เลาขับรถกลับมาน่ะพี่น้อง เลาดีใจเลาร้องเลากรี๊ด โอ๊ยเนาะ สาวน้ำยืนละย้านเลาเมื่อยย้านเลาเป็นลมไปพี่น้องคะ ก็แต่ว่าด้วยความดีใจน่ะเนาะพี่น้องเนาะ เราก็ได้ยินคลิปเลานั่น เบิ่งแล้วเบิ่งอีก เอ้ย ทีแรกยังบ่เชื่อเดะว่า เอ้ย แล้วเอื้อยเลาเฮ็ดคลิปแบบว่า เลาเฮ็ดคลิปไอ้แบบสร้างรายได้ซื่อซื่อบ่หรืออิหยังจั่งซี้นะ คิดว่าเลาเฮ็ดคลิปเล่นเล่นจั่งซี้นะ แต่ฟังไปฟังมา เอ้า เลาถูกรางวัลอีหลีตั่วนี้พี่น้องก็เลยนะ เลาถูกรางวัลอีหลีตั่วนี้ว่าซั้นเนาะ ก็ดีใจพี่น้องดีใจกับ อ่า กับเอื้อยเจี๊ยบกนกพรนะคะ ก็ ก็ทักไปคุยกับหมู่นำเดะ หมู่ทางน้ำยืนนั่นว่า อุ๊ย เอื้อยเจี๊ยบทัก เอื้อยเจี๊ยบเลาถูก ถูกลอตเตอรี่ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งจั่งซี้นะคะพี่น้อง ก็ดีใจ ดีใจนำหลายหลายเด้อพี่เจี๊ยบเด้อ ถ้าแม่นได้เห็นคลิปน้องคลิปนี้ ดีใจนำหลายหลาย เอาผ่านทุกข์ผ่านยากเด้อเอื้อยเด้อ ส่วนอาการเจ็บป่วยที่บ่สำบายก็ให้ส่วงให้เซา เร็วๆแล้วกันนะคะ เห็นแล้วก็โอ้ยพี่น้องคะเราเบิ่งเบิ่งสวยๆเนี่ยสาวน้ำยืนก็เปิดเข้าไปในใน Facebook ของเอื้อยเพิ่นเอื้อยเพิ่นกำลังสัมภาษณ์อยู่ตอนนั้นสัมภาษณ์สดๆทางทาง Facebook นี่ล่ะสาวน้ำยืนก็สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวช่องหนึ่งนี่ล่ะนะคะสาวน้ำยืนก็ได้ฟังตอนท้ายๆตอนที่ว่าเหตุผลที่ไปที่มาตอนเอื้อยเราถือถือรางวัลได้จังใดน่ะเราว่าเราไปร้านค้าเด้พี่น้องเราไปร้านร้านค้าเนาะแล้วเราก็เห็นคุณยายคนหนึ่งบ้านเฮาเอิ้นแม่ใหญ่เนาะเห็นแม่ใหญ่ผู้หนึ่งแล้วก็หลังค่อมๆว่าซั่นหลังค่อมๆแล้วก็ก้มๆเงยๆหาหาสิ่งของในร้านร้านสะดวกซื้อนะคะแล้วก็หาโน่นหานี่แบบก้มๆเงยๆอยู่อันพี่เจี๊ยบแล้วก็ซอยซอยเอิ้นพนักงานแบบมาหยิบมาจับของซอยคุณยายผู้นั้นน่ะนะแล้วบัดนี้พี่เจี๊ยบเราซื้อของแล้วเราจะจ่ายเงินยายเราก็ถือของที่เราจะจ่ายเงินมาเคาน์เตอร์คือกันแต่ว่าเรานั่งลงเรานั่งลงกับพื้นแบบเราก็ปีนหาเงินในกระเป๋าน่ะนะค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ปีนหาหาเงินพี่เจี๊ยบแล้วแนมเห็นเราก็แบบคิดอยากจะอ่าอยากจะอยากจะให้คุณยายน่ะนะคืออยากทำบุญอยากจะอ่าซื้อของให้คุณยายเออซอยออกเงินว่าซั่นเถาะพี่เจี๊ยบเราก็เลยซื้อซื้อของจ่ายเงินแทนคุณยายแล้วก็เอาซองของใส่ถุงเอาให้คุณยายพอเอาให้คุณยายคุณยายก็จริงๆเราก็มีเงินเด้เราก็มีเงินเราก็เปิดออกมาแล้วก็มีเงินหลายอยู่พี่เจี๊ยบว่าอันพี่เจี๊ยบก็เลยแซวแซวว่าโอ้คุณยายมีเงินตัวนี้อีหยังจังซี่นะมีเงินหลายอยู่ตัวนี้คุณยายเราก็ว่าอันเงินเงินผู้เฒ่าเงินผู้เฒ่าเราว่านะ <laughs> ว่าตอนนี้ด้วยความคุณยายแล้วก็ดีใจน่ะเนาะแล้วก็ขอบคุณพี่เจี๊ยบว่าว่าซื้อซื้อของซอยออกเงินให้จังซี่เราก็เลยอวยพรให้พี่เจี๊ยบอ่าอวยพรให้ถืออ่าให้ถือเลขให้ถือรางวัลที่หนึ่งจังซี่แล้วเราก็เลยบอกว่าให้ซื้อเลขแปดสองพี่น้องค่ะเปิดซื้อเลขแปดสองอันนี้พี่เจี๊ยบเว้าสาวน้ำยืนได้ฟังตอนท้ายๆดอกตอนสาวน้ำยืนเปิดไป Facebook น้อยนึงก่อนก่อนที่จะไลฟ์สดบัดตานี้ก็เลยก็เลยว่าพี่เจี๊ยบเราก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่พอไปซื้อลอตเตอรี่ผัดอันแปดสองพันมีอยู่ใบเดียวพี่น้องเอ้ยถ้ามีหลายใบกว่านั้นเราสิถือหลายใบกว่านั้นเด้อพี่น้องแต่นี่มีอยู่แค่ใบเดียวว่าซั่นเนาะเราก็เลยได้ซื้อมาใบเดียวใส่กระเป๋าตังไว้ใส่กระเป๋าเงินไว้จนลืมไปเลยว่าซั่นพี่เจี๊ยบว่า <laughs> จนลืมไปใบอื่นก็มีอยู่เพียงแต่ว่าไปซื้อไปซื้อตัวอื่นเนาะแต่ว่าใบนั้นน่ะมีใบเดียวแล้วก็ใส่ในกระเป๋าตังไว้อย่างดีเลยก็จนสิไปขึ้นเงินบ่เอื้อยเพิ่นว่านะขับรถไปนะจะไปขึ้นเงินอ่าบัตรขึ้นเงินสามโตบ่สามโตท้ายหรือสามโตหน้านี่ล่ะอันปรากฏว่าเขาบอกเล่านะว่าอีหยังก็มีมีถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะพี่น้องแล้วตื่นเต้นเราขับรถกลับบ้านนะคะอุ้ยออกมาแล้วเนาะอันโมเมนต์นี้ว่าซั่นโมเมนต์แบบกรี๊ดคือเอื้อยแล้วนี่นะ ถ่าอยู่เด้อค่ะ สิบสอง ล้านเนาะ <laughs> ท่องคาถาอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง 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 เพียง ขอดีเจสาวน้ำยืนถืกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สิบสอง ล้านเด้อนะ เฮ็ดมาลัยให้อีหล่าอุ๋งอิ๋ง หนึ่งล้านบาทว่าซั่นเนาะ <laughs> ใกล้แล้วละพี่น้อง มาฮอดน้ำยืนแล้วค่ะ มาฮอดน้ำยืนแล้ว เพียงแค่บ่แม่นสาวน้ำยืนเท่านั้นเองเนาะ เป็นพี่เจี๊ยบกนกพร เป็นรุ่นพี่ของสาวน้ำยืนนี่ล่ะนะคะ เริ่มมีพี่มีน้องได้พี่เจี๊ยบปะตานี่ <laughs> อ้าว ถ้าเป็นพี่เจี๊ยบเห็นคลิปนี้ก็ขอแสดงความยินดีนำ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามคลิปวิดีโอกับสาวน้ำยืนนะคะ ผู้ใด อ่า บ่ซื้อบ่เสียเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดซื้อ ผู้ใดซื้อก็มีเสียกับมีได้คือว่าเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ